สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราย่างหมูนะครับ
ชิมดูก่อนเลย
หมูย่างครับ หมูย่าง นี่ครับนี่ครับ ย่างเสร็จแล้วนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับนี่พ่อครัวพ่อครัวคนหั่นครับคนหั่น
ครับผม
คนหั่นหมูนะครับ
สวัสดีครับ
น้ำจิ้มแล้วน้ำจิ้ม
ทำเองครับทำเอง
ทำเองชิมเองนักเลงพอนะครับนี่ครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ